จำชื่อได้ด้วยนะชื่อจำง่ายด้วย
ผมว่าเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนชื่อหนีแล้ว
เออ
อัดคลิปไว้แล้วเกมตะเกีย
ผมก็อัดสิ
อ๋อไปลงแล้วพวกปากดี
โอ้โหน่าจะอยู่ต่ออีกนิดเนาะ
เฮ้ยมันไม่ได้อัดตอนแม่งปากดีด่าชาวบ้านเขาไง
ว่าเสียดาย
ตอนนั้นน่าจะมันนะพี่
คุยปกติจะไม่ว่าเลยนะปากดีอย่างนี้
กูชอบครับ
เอ้าโดนที่ด้วย ไม่หว่า
เฮ้ยโดนว่ะ
เก็บสอง
อุ้ย ตัวแตกคาหน้าผมเลยอ่ะ
โอ้ยผมกดเตะมันอยู่ประมาณ2 รอบเลยไม่โดน
รอบที่3ครับ
โอ้โหโดนเข้ามาฆ่าสุดๆโดน SMG
โอ้
3ตัวเลย อยู่ในโกดัง
อยู่ในโกดัง R97 โหดด้วยนะมันเอาจริงแล้วอาร์มี่อ่ะ
เออว่ะ
เก็บไป6ตัวแล้วนะ
โหดจริงโหดจริง
ที่มันพื้นที่มันได้เปรียบเพราะเราไปเจอมันแคบมาก
แล้วเขาใช้ SMG ด้วยพี่ มันยิงแบบไม่ต้องเล็งเลย ก๊อฟข้างหลังก๊อฟ เอรั่วไปแล้ว ตายแล้วตายแล้วโอ้โห
เขาออกไปทันแล้วเหรอ
ก็ได้แล้วมันฆ่าไปตั้ง6ตัว
เดี๋ยวผมกด Ghost Scepter ก่อนแล้วผลักตัวเองหนี
เฮ้ยโดนจากไหนวะ
ไหมเนี่ยเงียบ ก๊อฟคุ้มกันหน่อยครับยึดป้อมขอบคุณมากครับพูดช้าไปผม
ยึดไม่ได้หรอกมันเล็งผมอยู่
เดี๋ยวมันอยู่ด้านข้างพี่อ่ะอย่าเพิ่งยึด
ก็จอร์จข้างหลังจอร์จมี pilot เอ้ยมี pilot อยู่
เต็มหน้า อยู่ข้างบนเลย
โอ้ผมแม่งแย่ว่ะตามันแยกเป้ากับไอ้นี่ไม่ออกเลยฉากหลังอ่ะ
พี่มอสใส่แว่นปะ
ไม่ได้ใส่ครับ ผมแยกไม่ออกปกติผมไม่เป็นแบบนี้นะ
ตามันลาหรือเปล่าพี่
เออ
อาจจะใช่
ตั้งแต่เกมตะกี้แล้วอ่ะคือผมแยกเป้ากับฉากหลังไม่ออกครับ
โอ้ย ยิงใครไม่ตาย ปืนใส่ที่เก็บเสียงเนี่ย
น้ำตาไหลตลอดเวลา
น่าจะต้องพักแล้วล่ะพี่
เออใส่วันนี้ ทำงานหนักไปหน่อย แย่แย่แย่ โอ้ยอะไรข้างหลังวะเห็นแต่สัญลักษณ์
อุ้ยชิงฆ่าแล้วก่อน
พี่เล็งใช่ไหมพี่กะจะไปอัดคอเปล่า
เปล่าครับผมกำลังจะขึ้นไปเลยไงต้องปีนของด้วย
เปิดควันแล้วก็ต่อยรัว
นั่นแหละครับเสยเลย
ๆล้วงครับ
โอ้โห ทำไมเล่นเป็นถ่วยประตูตานี้ มีถั่วไหมเลยตานี้ครับ
ถ้าพี่เป็นผัวผมอ่ะ ดูดิ9 แต้ม
จอครับเอ้ยก๊อฟก็เป็นเป็ดปักกิ่งหั่นบางๆครับผม อร่อยกรุบกรับ
ร้านเครื่องบินครับ
เฮ้ยอะไรวะ ขอบคุณครับจอที่ล้างแค้นให้ผม
พี่เชื่อผมว่าเล่นไปสักพักหรือก็เจอแม่งอีกพวกเมื่อกี้ แม่งวนไปวนมา
เลยครับ
addition
คนไทยชอบเล่น Addition กันเยอะนะ
เพราะคนเล่นกับเราแม่งออกบ่อย
หายหัวไปไหนหมดวะ
อืม
อยู่ข้างในเหรอ
ครับผม
พี่มอสนี่ขนาดพี่มอสตามองไม่ค่อยดีนะเนี่ย
เรียบร้อย
ไปนะครับ
ขนาดพี่มอสตาไม่ตาเบอร์เนี่ย
พี่มอสเขาพูดติดตลกนะ ป้าไม่ได้ยิงหุ่นเลย
โอ้โห นี่ไง ไม่โดน
อ้าว
โอ้ตกใจ
เสียงคีย์บอร์ดผมดังรำคาญมากไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับได้อยู่ได้อยู่
เป็นไร
ทรมานใจกับเสียงปุ่มฟ้าเหลือเกิน
บูสวิตใช่ไหม
ครับผม
เนี่ยคนรวยก็เงี้ยมีบูสวิตใช้
อ่า
ผมยังเป็นยางสวิตอยู่เลย ยางสวิต โหไททัน6ตัว ไปฝั่งละสามฝั่งละสาม
ไททัน
โหมันอยู่ข้างบนว่ะฝั่งนู้นใช่ไหม
เอาแล้วยิงยังไงอะ
ไม่เป็นไรยิงตรงขอบเนี่ยครับ
ผมอยู่ติดสุดเลย
เออ ยิงไงอ่ะ
ยืนตรงนี้ได้ครับ
ต้องมาอยู่ฝั่งนู้นป่ะ
ตรงนี้ก็ได้มั้ง
เนี่ยได้อยู่ได้อยู่
โกงว่ะตรงเนี้ย
ร่วงครับ
เจ๊งเลย
โอ้โหไททัน6ตัว
ไหนไหนใครขออีกรอบ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
จะโหดไปไหนครับ